พูดถึงว่าการแต่งงานเนี่ยมันเป็นการทำธุรกิจ เป็นการดีลธุรกิจนะ แต่ว่าธุรกิจเนี่ยไม่เหมือนกับธุรกิจอื่นนะครับผม ธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจที่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความรัก นะครับผม จริงๆแล้วอ่ะมันเทียบเคียงได้กับการดีลธุรกิจจริงๆด้วยนะจริงๆครับ เทียบได้เพราะว่าถ้าเกิดเรามองว่าผู้ชายอ่ะเป็นธุรกิจหนึ่งนะครับผมธุรกิจกอไก่ ผู้หญิงอ่ะเป็นธุรกิจขอไข่ หรือว่าเพศทางเลือกก็ได้ฮะ แล้วก็ดีลธุรกิจกันนะครับผมดีลธุรกิจกันเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ย พอดีลธุรกิจกันแล้วนะฮะ การซื้อของการลงทุนทรัพย์สินต่างๆเนี่ยหลังจากแต่งงานกันแล้วจดทะเบียนสมรสกันแล้วเนี่ยทรัพย์สินเหล่านั้นจะเป็นทรัพย์สินสมรส เวลาหย่าร้างกันเวลาธุรกิจมันยกเลิกนะดีลหมดอายุแล้วนะครับผมพอดีลหมดอายุแล้วเนี่ย สินทรัพย์ทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ระหว่างการซื้อที่อยู่ระหว่างการแต่งงานเนี่ยก็ต้องแบ่งกัน นะครับผมมันเป็นการดีลธุรกิจนะครับตามกฎหมายจริงๆนะครับทีนี้แหละแต่ว่าธุรกิจเนี่ยไม่เหมือนธุรกิจอื่นนะครับผมหนังก็บอกว่าธุรกิจเนี่ย มันต้องมีความรักอ่ะเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งนะครับผม นะเพราะว่าตัวละครเนี่ยฮะ นางเอกของเรื่องเนี่ยตอนแรกอ่ะเธอมองความคิดแบบเป็นธุรกิจ 100% เลยฮะโอ้เป็นการแบบสร้างมูลค่าเลยฮะ